ฉันไม่ใช่เด็กไม่ดี แต่ฉันก็แค่เป็นตัวของตัวเอง นี่คือคำกล่าวของน้อง DORA แห่งบ้าน ที เอ็น ที Space ครับคติประจำตัวแซบเกิน จะเป็นอะไรก็ได้ ตามใจต้องการ ตัวแรกได้เป็นตัวหน้ากล่องก่อนเลย น้อง DORA เขาจะมี character หลักที่ดวงตานะครับ เป็นเด็กสาวที่หน้ามุ่ยที่สวย มั่นใจ ไม่กลัว คุ้นๆไหมครับ และนี่คือ character ผู้ส่งสารและใช้ความไวที่เหมือนแมว ผ่านไปแล้วนะครับ สาม ตัวแรกไปดูตัวที่ สี่ กันต่อ character เนี้ยคล้ายๆจะเป็นผู้คุมวิญญาณสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ดูที่ดวงตาสิครับ แล้วตัวเนี้ยกำลังฝึกวิทยายุทธอยู่ท่ามกลางหุบเขา แต่ดูชุดสิครับ เปรียวซาเกินบอกแล้วว่าสวยมั่นใจไม่กลัวเบนชอบชุดน้อง character นี้มากๆ feel แบบ วาย ทู เค ทุกคนครับเบนจะบอกว่าของจริงของน้องอ่ะสวยกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ถ้าถามว่าตัวไหนเวอร์สุดยกให้ตัวนี้เลยครับ น้องสามารถแปลงกายเป็นจิ้งจอกได้ด้วยนะ costume ขนาดนี้จะเป็นอะไรไปได้ สิงโตไหมครับเบนมองไม่ผิดใช่ไหมดุร้ายและฉลาดต้องยกให้เขาเลย ผ่านไปแป๊บเดียวตัวสุดท้ายซะแล้ว Panda Lover เบนชอบ detail กระเป๋ามากๆน่ารักหนุบหนิบและยังมีกิฟต์แพนด้าอีกด้วย ครบแล้วครับทั้ง เก้า ตัว ใครที่อยากรู้ว่างานดีขนาดไหนเบนแนะนำว่าลองไปจุ่มน้องเล่นๆสักจุ่มสองจุ่ม แล้วเบน confirm ได้เลยครับ ว่าทุกคนจะต้องหลงรักน้องอย่างแน่นอน หรือจะยกบล็อกก็ไม่ติด